Little Rabbit เพลงจับปูดำ
น้องๆรู้ไหมคะ ตัวอะไรนะที่เดินแบบนี้ ลองทายดูสิคะ มันคือตัวอะไรกันนะ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ปูจะไม่เดินหน้าและไม่เดินถอยหลัง จะเดินด้านข้างแบบนี้ค่ะ น้องๆเรามาเดินเหมือนปูกันดีกว่า จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
เพลงม้าวิ่งกลับกลับ
มาวิ่งกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับมาวิ่งเร็วรี่ดูสิหายไป วิ่งไว มาวิ่งกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับมาวิ่งเร็วรี่ดูสิหายไปควบกับกับกับ ดูนั่นสิ ตัวอะไรวิ่งเร็วมากเลย แถมยังมีขนบนคอ และหางที่ยาวสลวยดูสง่างาม อ๋อ มันคือม้านั่นเอง ม้าวิ่งกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป ม้าวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับม้าวิ่งเร็วรี่ดูสิหายไป วิ่งไว ม้าวิ่งกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป ม้าวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับม้าวิ่งเร็วรี่ดูสิหายไปควบกับกับกับ เท้าของม้าเป็นกีบ ช่วยทำให้ม้าวิ่งได้เร็ว น้องๆลองมาทำท่าม้าด้วยกันค่ะ ฮีกับกับกับ ฮีกับกับกับ ม้าวิ่งกับกับ เดี๋ยวเดียวลับตาเราไป ม้าวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับม้าวิ่งเร็วรีดูสิหายไป วิ่งไว ม้าวิ่งกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาเราไป ม้าวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับม้าวิ่งเร็วรีดูสิหายไปควบกับกับกับ
เพลงลิง
โอ้โห ลิงเต็มต้นไม้ไปหมดเลย มามา น้องๆ มาช่วยกันร้องเพลงลิงกัน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ร้องเรียกลูกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกลูกลิง ลูกลิงนั้นซนจริงๆชอบโหนกิ่งไม้อยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ร้องเรียกลูกมา ครั้นพอถึงเวลาอุ้มไปหาผลไม้กิน ลิงจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ ชอบกินผลไม้และนอนหลับบนต้นไม้ด้วยนะคะ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ร้องเรียกลูกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกลูกลิง ลูกลิงนั้นซนจริงๆชอบโหนกิ่งไม้อยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ร้องเรียกลูกมา ครั้นพอถึงเวลาอุ้มไปหาผลไม้กิน
เพลงเต่า
ก๊อกก๊อกก๊อก ตัวอะไรอยู่ในนี้นะ อ๋อ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่ามีกระดองที่แข็งแรง และเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีอายุยืนยาวมากๆเลย เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
เพลงหนูมาลี
อุ๊ยแมวน่ารักจังเลยพี่วิกกี้คิดถึงหนูน้อยคนหนึ่งที่เขารักแมวของเขามากๆเลย ป่ะเราไปดูกันแล้วก็อย่าลืมทำท่าแมวตามไปด้วยนะคะแบบนี้ค่ะ หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที น้องๆมาช่วยกันทำเสียงเรียกแมวของเจ้าหนูมาลีกันดีกว่าเมียว เมียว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  หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
เพลงกุ๊กกุ๊กไก่
ตัวอะไรนะ คอยส่งเสียงปลุกน้องๆตอนเช้า เจี๊ยบ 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 ชอบคุ้ยเขี่ยหากินตามพื้นดิน และออกลูกเป็นไข่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ยกุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย เรามาทำเสียงไก่กันดีกว่า แม่ไก่ร้องเสียงยังไงนะ กุ๊ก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  แล้วลูกไก่ล่ะร้องเสียงยังไงนะ เจี๊ยบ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 กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ยกุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย
เพลงเป็ด
วันนี้เรามาทำท่าเป็ดกันดีกว่า เอามือขึ้นมาไว้ที่เอว ย่อขาลง แล้วก็เดินเหมือนเป็ดแบบนี้ค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา น้องๆรู้ไหมคะ ว่าเป็ดเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะ เป็ดมีปีก มีขา แล้วก็มีปากยาวๆ เอาไว้ร้อง กาบกาบกาบ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เพลงแมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว เฮ้ย เจ้าแมงมุมไต่ลงมาที่หัวน้องๆแล้วค่ะ ไต่ลงมาที่คอ เฮ้ย แล้วก็ไต่ลงมาที่แขน เฮ้ย แล้วก็ไต่ลงไปที่พุง <laughs> จักกะจี้จังเลย <laughs> มาร้องเพลงแมงมุมด้วยกันอีกรอบนะคะ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลูกวาว
เพลงช้าง
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง ง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว มาเต้นกับพี่ช้างไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันอีกรอบนึงนะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เพลงระบำชาวเกาะ
น้องๆได้ยินเสียงน้ำทะเลไหมคะ ที่เราได้ยินเสียงชัดขนาดนี้ เพราะว่าเราอยู่บน เกาะ และพี่วิกกี้ก็จะมาสอนน้องๆ เต้นระบำชาวเกาะค่ะ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น ถ้าน้องๆติดเกาะ น้องๆจะเต้นท่าไหนกันคะ มามา มาเต้นระบำชาวเกาะด้วยกันค่ะ รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น กระทบหาดท ทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
เพลง นิ้วโป้งอยู่ไหน
นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไรไปก่อนนะสวัสดี สวัสดีค่ะพี่วิกกี้ Little Rabbit ค่ะ อ้าวว่าไงจ๊ะพี่บันนี่ นี่คือพี่บันนี่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของพี่วิกกี้เองค่ะ ฮะ อะไรนะ พี่บันนี่บอกว่าวันนี้จะมีเพื่อนๆพี่บันนี่มาเที่ยวที่บ้านพี่วิกกี้ค่ะน่าสนุกจังเลย ปะเดี๋ยวเราไปรอต้อนรับเพื่อนๆพี่บันนี่ที่บ้านพี่วิกกี้กันดีกว่า โอ้โห เพื่อนๆพี่บันนี่มากันเยอะขนาดนี้เลยน่าสนุกจังเอ๊ะแต่มาเยอะๆกันแบบนี้น้องๆมาช่วยพี่วิกกี้นับหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆพี่บันนี่มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
โอ้โห มีตั้งสิบตัวแน่ เพื่อนพี่บันนี่มาเยอะจังเลย เดี๋ยวเรามาช่วยนับพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ One
One,
two
two,
three
three,
four
four,
five
five,
six
six,
seven
seven,
eight
eight,
nine
nine,
ten
ten.
ว้าวสิบตัวจริงๆด้วย แบบนี้น่าสนุกจังเลย เดี๋ยวไปชวนพี่บันนี่ทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าค่ะ นะ พี่บันนี่ One little two little three little rabbit four little five little six little rabbit seven little eight little nine little rabbit ten rabbit in my house. อย่าลืมกดติดตามพี่วิกกี้หรือ Subscribe ได้ตรงนี้เลยนะคะ อ๋อ และชมวิดีโออื่นๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ